<coughs> ไรไม่เปิดไรไม่เปิดตามสบายครับตามสบาย
เดี๋ยวหมุนจิ้ว
อ้าวคนร่วมหายหนูไปไหนแล้ว
<laughs> มาแล้วเว้ย
เออ
มาแล้วไลฟ์นี้นะฮะก็คือไลฟ์ต้มแย้น้ำกับนกจีนนะฮะวันนี้ผมเชฟดำนะฮะวันนี้จะมาสอนวิธีการปรุงมังกรน้ำนะครับผมให้ยังไงให้อร่อยนะฮะขั้นแรกคุณต้องใส่แครอทกันเว้ยไปแครอทเก็บ
โอ้โหตัดแล้วขี้เกียจมากพี่
ปาก อุดปากไว้อุดปากยาวอุดปากยาวอุดไว้อุดไว้ <laughs> ก่อนที่เราจะต้มนะฮะต้องทำอะไรก่อนนะน้ำนะฮะเป็นน้ำสิ่งที่ดีนะเป็นน้ำจากกำอานะฮะน้ำสะอาด 100% นะฮะใส่ไม่ต้องเปิดฝาฮะยัดลงไปเลยฮะไม่ต้องห่วงยัดลงไปเลยยัดไปเลย
What the
ก่อนจะต้มเนี่ยถามจริงไอ้มังกรน้ำอยู่ในทะเลนานยัง
โอ้หลายร้อยปีแล้ว
เค็มไหม
เค็มโดยเฉพาะกาชา
อย่าลืมถอนขนนกฮูกก่อนนะกับพี่55
ไหนถูก
เออว่าพี่ลืมได้ไงวะพี่ลืมถอนขนนกฮูกไม่ได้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 
เออ
มาเหยาเหยาออกมาออกมาก่อนมากูจะจับมึงถอนขนก่อน
ไม่ได้พี่
อุปกรณ์ที่ใช้ต้องมี
ลงน้ำไปเลยลงน้ำไปก่อนไป
เดี๋ยว
ทำความสะอาดก่อนนะก่อนทำอะไรทำความสะอาดก่อน
นกแฉะหมดแล้วพี่เอาน้องไปจุ่มน้ำมันน้องก็แฉะหมดเลยพี่
อ๋อ คิดดีไม่ได้เลยโอ้โอ้สมองโอ้
โอ้
แล้วไอ้ตัวอะไรบนไหล่
มังกรน้ำ
มันอ้วนยังวะ
อะไรบูลลี่เหรอ body shaming มังกรเหรอ
เออเอาเลยต่อย
เออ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 
ต่อยพี่เออ
สมานชัยนี่ปีอะไรแล้วมึงยังเล่นมุกเหยียดคนอื่นอีกเหรอ
ผมขอโทษครับผมไม่ยุ่งก็ได้ไปละ
ไปต่อไปก็อะไรนะเอาพริกต้มใส่น้ำอย่าลืมเอาน้ำกำอ้าลงไปแช่ด้วย
เขาดูพยายามจังเลยนะในการต้มกูจริงเลยอ่ะใส่
นั่นมะนาวพี่เหรอนั่นเลมอนนะพี่
เออแล้วมันเลมอนอย่างนั้นอ่ะ
กูไม่สนหรอกอาศัยมาเหอะเรื่องมากจะต้มกูยังเรื่องมากอีก
โอ้ รสชาติต่างกัน
เออรสชาติมันต่างกัน
พูดมากเอาไปแดกไปอะ
Lemon.
มาแล้วครับมาแล้วน้ำดื่มกำอามีประโยชน์สรรพคุณมากมายให้เยอะดื่มเยอะมีพรีเซนเตอร์โดย Dreamy Boo อย่าลืมไปซื้อกันน้ำดื่มกำอา
เอามะเขือยัดไปด้วย
สรุปไม่ทำอะไรกินแน่กูปิดหม้อละ
เออ
ปิดหม้อละไม่ต้องมาคุยกับกูปิดหม้อละ
พี่ยังไม่จุดเตาแก๊สอ่ะ
ไม่เป็นไรอุ่นแล้ว
เออไหนอันไหนก็
ประเทศไทยก็ร้อน What the fuck เขา
เตาแก๊ส
<laughs> กูไม่ควรอยู่ที่นี่กูจะไป airline ไปแล้วไปเลย
ต้องอัญเชิญปีศาจ
ผนึก คุณดำต้องเอาไข่มาลงหม้อด้วย
มีอยู่แล้ว2 ฟอง
โอ้ไข่อะไรมาเหรอ
ไข่นกกระทาเมื่อกี้
คนเรามันก็ต้องมีแรงโน้มถ่วงมันต้องเข้าใจสิ
เออ ใช่
สรุปทั้งสองคนไม่มีใช่ไหม
มีอะไร
นม
นี่กลับมาก่อนกลับมา
นี่ แล้วเมื่อก่อนเคยโดนนมฟาดหน้าเปล่า
ไม่มีให้ฟาดอย่าพูดไปละ
เฮ้ย
ว่าชั่วมากอันนี้ไอ้กลับมา
กูควรเอาฝาหม้อออก
อุ้ยพี่อุ้ยแท่งยาวมากเลยพี่
แล้วมันเสี่ยงอยู่ตรงนี้พอดีด้วย
จับมือไว้แล้วไป
กูจับไม่ได้กูเตี้ยเดี๋ยวกูไม่ได้จับมือนั่นน่ะไอ้มือเหยามือมึงอะเหยามืออะ
แค่จับมือ
เจอ
เหยามือ
ถึงเดี๋ยวจะไม่สวยถ้าพี่ดำแต่ว่าใจของหนูก็มีแต่เดี๋ยวคนเดียวนะ
ถึงแม้ว่าหลานหลงอิงจะสง่างามแค่ไหนบอกได้เลยว่ารักคุณเท่าฟ้า
ถึงแค่ไหนเขาไม่มีคู่
นั่งมองคนมีคู่
แล้วพวกเราสองคนก็นั่งคนมีขี้
อ๋อก็หมายถึงว่าดูช่องแชท นั่งมองคนมีขี้
กูขี้ดีกว่าแม่ง
พี่แต่อย่าถอนหัวได้นะ
ฮะ
เย้ เย้
ไม่ด้วย
อะไรวะกูมันเหม็นวะเหม็นเหม็น
บอกแล้วว่าให้หัดมีคู่แล้วมันจะหอมขึ้นอ๋อลืมไปไม่มีใครเอา
พี่
โอ้
โคตรเจ็บเลย
มา
ลงมาก่อนลงมาก่อนให้หัวลงมาก่อน
ชิดชักกะลำปีรอบหน้าเนี่ยมึงเจอกูแน่มึงเจ็บแน่
เดี๋ยว
เจอกูแน่ไอ้สัส
เราสามารถทูไทยได้ทูไทยมังกรนะครับ
แม่เขาจีบกันเขาจีบกัน
พี่ต้มเตี้ยทั้งสองหน่อยครับ
อ้า